Gemma อายุเท่าไหร่ตอนนี้
เก้าเดือน
เก้าเดือนอ้าวทำไมไม่ให้กินนมแม่ไปก่อนอย่างอื่นไม่ต้องให้กินคนสมัยก่อนเนี่ยให้กินแต่นมแม่อย่างเดียว
ไม่ใช่ก็เก้าเดือนมันต้องกินอย่างอื่นแล้วค่ะ
อ้าวก็บางทีเขาก็บอกว่ากินนมแม่
ใครวะเก้าเดือนยังกินนมแม่อย่างเดียวใคร
กินนมแม่ถึงสามขวบยังมีเลย
ก็กินตอนนี้ก็ยังกินนมอยู่แต่ก็ต้องมีอย่างอื่นเข้าไปด้วยแต่แค่
ไม่ใช่มึงจะโกรธกูทำไมล่ะก็แค่อธิบายให้เขาฟังไงอันเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ก็เป็นกิน
อะไรนะ
โอ้โห
ไม่เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มึงจะอยู่ซ้ายหรือขวาไม่ใช่อยู่ตรงกลางที่กูไม่มีพื้นที่อ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงกูอ่ะกูอ่ะยืนซ้ายอยู่แล้วคนมันประสาทเข้าใจไหมจะซ้ายมึงอ่ะจะเอาสักที่มึงจะอยู่ขวาหรือซ้ายกูยืนซ้ายอยู่แล้ว
ก็กูจะมาตรงนี้มึงก็เข้าไม่ได้กูก็ต้องมาตรงนี้กูก็เข้าไม่ได้พุทโธ
ก็กูก็ยืนอยู่ของกูอ่ะ บ้าปะเนี่ย
เออแบบเปิดทางให้อีกคนนึงมึงยืนด้วยได้ไหม เอมิกาเข้าครัว วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำอาหารสำหรับ Gemma เพราะฉะนั้นเราต้องไม่จำเป็นจะต้องมีคุณซีแล้วเรามี Gemma ก็พอ อ่ะหลานกูก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่สักคนวันนี้นะคะเราอ่ะอยากจะมาทำอาหารให้กับ Gemma คือ Gemma ก็จะเริ่มแบบกินอาหารที่แบบสามารถแบบกำได้หยิบแทะเองอะไรคือแบบเป็น solid food แล้วอาหารแข็งอ่ะเออคือที่ผ่านมาเขาจะกินอะไรที่มันปั่นๆกินง่ายๆครั้งนี้เราจะมาทำแอนตี้เนี่ยก็เป็นแบบว่าคนทำอาหารอยู่แล้วนั้นแอนตี้จะมาทำอาหารให้นางแบบว่า healthy มีแบบว่า nutrition เยอะๆอะไรอย่างงี้
คิดยังว่าจะทำอะไร มีไหมแบบจะไปลงไปเลี้ยงอะไรเนี้ยมีไหม
คุณคะเขาถ่ายรายการกันอยู่จะมาถ่ายไหมถ้าไม่มาก็นู่นไป
วันเกิด วันนี้วันเกิดปอนอายุครบเท่าไหร่นะ
รู้ เบญจเพส
ยี่สิบห้าเหรอ
เออเคยยี่ห้าเหมือนกัน
จริงป่ะช่วยตัวเองครั้งแรกอายุเท่าไหร่
นั่นนี่นี่เป็นเทปหลานปะโท
ไม่ก็ไม่ตอบอ่ะมันไม่ตอบ
เดี๋ยวตอบเทปต่อไปอยากรู้ว่าช่วยตัวเองล่าสุดอะเมื่อไหร่
เมื่อคืนเลย
จบไหมจบ
เมื่อกี้นี่ นี่ อ่ะโอเควันนี้จะทำลืมๆไปนะอันเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับ Gemma แต่ว่าวันเกิดปอนจริงเอาปรบมือให้น้องปอนหน่อยนะครับอายุยี่สิบห้าอ่ะวันนี้เมนูที่พี่จะทำคือจะทำให้
จะทำให้พี่ปอนกิน
ไม่ใช่ Gemma
ให้ Gemma กิน
อันเนี้ยที่งงเนี่ยทุกคนแบบเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรวะอันนี้เขาเรียกว่า
Bone marrow ภาษาไทย
ภาษาไทยเรียกว่าไขกระดูก
ไม่ใช่กระดูกสันหลังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไขกระดูกเนี่ย
ไขกระดูกสันหลัง
คือเวลาเราใช้จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทั้งกระดูกถูกไหมเราจะใช้ไอ้ตัวที่มันเป็นไขไขตรงเนี้ยนี่ขาวๆเนี่ยเห็นไหม
แล้วเราก็ตัดเป็นท่อนเพราะว่าเราไม่อยากให้มันยาวเพราะเดี๋ยวสันหลังยาวเฮ้
อ่า อะไรของมึงเนี่ย อะไรเนี่ย
คิดอยู่ตั้งนาน
ซึ่งโบ
เจมม่า
เจมา
เจมม่าเซียเจมม่า come here
ซึ่ง bone marrow นี้กว่าจะได้ไขกระดูกวัวแบบเนี้ย
แอนตี้ซื้อพิมพ์มาใหม่
มันจะต้องเป็นวัวที่ไม่ได้เหมือนวัวทั่วไปนะ
ไม่คือจริงๆก็คือมันก็มีทั่วไปแหละแต่คือเราอ่ะคืออยากได้วัวที่เป็น grass feed
แบบว่า
แปลอะไรพี่เจ
แบบว่ากินหญ้า
กินหญ้า
เออ
เออซึ่งหายากมาก เลี้ยงแบบธรรมชาติ
เลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงแบบปล่อยความเป็นธรรมชาติที่มันไม่มีฮอร์โมนอย่างนั้นแปลว่าเรื่องของคุณภาพเรื่องความ healthy ความอร่อยอ่ะอาจจะไม่ได้หนีกันมากแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยมันเหมือนไก่เลี้ยงฟาร์มกับเลี้ยงไก่เปิดอ่ะเนื้อจากโรงงานเนี่ยไก่ที่นักกล้ามอ่ะนะมันฉีดฮอร์โมนถูกไหมอาจจะมีฮอร์โมนแต่ไก่บ้านมันจะ lean ๆหน่อยแต่ว่าเนื้อน้อยกว่าก็จะโอ้ย ยังไงวะเนี่ย
เขาช่วยเขาช่วยหน่อยเจมา
อ่ะเพราะฉะนั้น ตามนี้เลย
นี่ของเจม่านะคะ
นะ นี่ของ Gemma นะคะ
เดี๋ยวเจม่าจะมากิน
จะลองครั้งแรก
เดี๋ยววิธีการก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยเด็กกินเนาะเราเดี๋ยวเราเข้าเตาอบ
ใช่เพราะจริงๆเด็กอะมันห้ามปรุง
หมายถึงว่าอันเนี้ยตั้งไว้เลยแล้วก็เอา
ไม่ต้องปรุง
Gemma เข้าเตาอบไปเลย
ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่นะ
อ่าโอเคเดี๋ยวลงมือทำกันเลยดีกว่า
คือไม่ต้องปรุงอะไรก็แค่ใส่เตาอบไปที่อุณหภูมิประมาณสองร้อยองศาประมาณยี่สิบนาที
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปทำอย่างอื่น
โอเค ความร้อนอยู่ที่
สองร้อยยี่สิบ
โอเคสองร้อยยี่สิบ
แต่แอนตี้บายอยู่
อ่ะโอเคมาเรามาทำอย่างอื่นกันคืออย่างอื่นที่พี่มี่ว่าคือเราทำอะไรเอ่ย
ก็คือในหนึ่งมื้อวันนี้เนี่ยเราก็จะมีสามอย่าง
อือฮึ
ก็จะมีอันเนี้ย bone marrow ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งเสร็จแล้วก็จะมาทำอันนี้คือมีมันม่วงมันม่วงแกะเรียบร้อยแล้วต้มเสร็จแล้วเรียบร้อย
อือฮึ
แล้วก็จะเอามีผักโขมแล้วก็ไข่แดงหนึ่งฟองเสร็จแล้วอีกอันนี้ก็จะเป็นผลไม้จะมีสามอย่างในมื้อนี้
อร่อยอ่ะ
ให้เจม่า พี่ซีชอบกิน
ชอบ แล้วมันม่วงมันดีด้วยนะทั้งที่มันหวานแบบนี้แล้วนี่มันเป็นหวานจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลดน้ำหนักตัวเองอ่ะตัดข้าวขาวไปแล้วคุณกินมันม่วงอ่ะช่วยได้นะไม่ใช่ช่วยได้ได้นะโอเคเรามีมันม่วง
มีมันม่วงแล้วก็เอาผักโขมไปบดบดบดก่อนเอาผักโขมใส่เข้าไป
ผักขม ทุกทุกอย่างใส่ไปพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ก็ไม่รู้อะ เราก็จะเอาแต่ไข่แดงนะคะเจม่าสวยงาม
ผักนี้ก็ต้องล้างให้สะอาด
ใช่ผักก็ไปล้างไปแช่แล้วก็ล้างน้ำอีกให้สะอาดนะคะใส่เข้าไปก็บุ๋มบุ๋มบุ๋มบิว
บีบีใส่เข้าไป
เจม่า
โทษโทษ
นี่มันของฉันนะเธอ โอ้โหโอ้ แต่
มันถึงจะมีเนื้อครีม
อื ม It's your food เจม่า จริงๆอ่ะพอเรามานั่งดูว่าแบบเออต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มทำอาหารให้เจม่ามันมีแบบเมนูเยอะมากอ่ะแล้วผักโขมอันเนี้ยมันก็จะช่วยเรื่องอะไรนะแบบมี
คือเด็กอ่ะมันจะขาดธาตุเหล็ก
เออ
พวกผักใบเขียวมันจะมีธาตุเหล็กเยอะ
ธาตุเหล็กแล้วก็มันม่วงนี่มันก็ทำให้แบบอร่อยด้วยหวานด้วย
แล้วก็ดีด้วยอ่ะยังไงต่อ
ปั่น เออแล้วอย่างสมมติว่า
จะดุ้งเหรอลูกโอ้ I'm sorry
นี่ไงดูสิดูสิอย่าเพิ่งนะจ๊ะเอ๋กระเจียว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 แม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดู ไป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 หลานกลัวละ มีเด็กในบ้านอะเนาะมันก็อย่างเงี้ยแหละเสียงเด็กร้องมันก็จะเป็นแบบ sound effect เป็นเป็นอะไรนะ ambience มันจะเป็น ambience
เก่งอันคันเก่ง
อันเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ก็เป็นกิน
อะไรนะ
โอ้โห
ไม่เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มึงจะอยู่ซ้ายหรือขวาไม่ใช่อยู่ตรงกลางที่กูไม่มีพื้นที่อ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงกูอ่ะกูอ่ะยืนซ้ายอยู่แล้วคนมันประสาทเข้าใจไหมจะซ้ายมึงอ่ะจะเอาสักที่มึงจะอยู่ขวาหรือซ้ายกูยืนซ้ายอยู่แล้ว
ก็กูจะมาตรงนี้มึงก็เข้าไม่ได้กูก็ต้องมาตรงนี้กูก็เข้าไม่ได้พุทโธ
ก็กูก็ยืนอยู่ของกูอ่ะ บ้าปะเนี่ย
เออแบบเปิดทางให้อีกคนนึงมึงยืนหน่อยได้ไหม
ไม่สรุปแล้วอันนี้คือใช้ทำอะไร
ก็เปิดมาก็ใช้กินไง
รู้แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไร
ก็คืออาหารน่ะอาหารเด็ก
จริงเหรอขอชิมได้ไหมอยากรู้ว่ามันเป็นไง
ได้อันนี้คือเด็กบางคนอ่ะก็ใส่ไข่ไข่ฟองนึงลงไปเลยก็ได้แต่ว่าอย่างแบบ
อืมเป็นเขียวเชียว
ก็มัน spinach
เพราะมันผักโขมไง ตอนนี้มันหวานมันม่วงแบบอร่อยเลยแต่ว่ามันยังมีความเหม็นเขียวของผักโขมอยู่ถ้าเข้าเครื่องอบแล้วไอ้กลิ่นพวกแบบความเหม็นเขียวพวกนี้เนี่ยมันจะหายไป
ไม่หรอกมันกินได้
กินได้
อันเนี้ยคือเมื่อกี้พูดอยู่ว่าแบบเด็กบางคนอ่ะก็คือใส่ไข่ลงไปฟองหนึ่งเลยก็ได้แต่แบบเออมันก็จะมีโอกาสคือคนมันแพ้ไข่
ไข่ขาว
ไข่ขาวเยอะชีสอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยังไม่อยากให้เจม่าเริ่มก็อาจจะเริ่มแบบเนี้ยพวกชีสพวกอะไรอ่ะแต่ว่าบางคนก็กินก็กินได้ก็ใครอยากไปใส่เพิ่มก็ทำก็ได้ใส่ชีสเพิ่มก็ได้อะไรเงี้ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์อืม อ่า พอมีหลานแล้วมันแบบสนุกขึ้นไหมมันเนี่ย
สนุกก็คืออาหารเราก็แบบอุ้ยมันเป็นอีกอีกแบบหนึ่งแล้วนะเวลาเราจะทำอาหารนะ
ไม่หมายว่าสนุกขึ้นแบบเออมีหลานแบบเมื่อกี้ก่อนมาถ่ายนี่แมนนี่ก็ไปป้อนอาหารเจม่าถูกไหม
ใช่
เป็นไงมั่ง
ก็ดีถามอะไรมีแอบแฝงป่ะ
ไม่ได้มีแฝงก็คุยตามปกติก็ทำอาหารไปก็คุยไป
อ๋อ ก็เราก็แบบอยากให้เจม่ากินอะไรที่มันแบบเออมีประโยชน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะเป็นการแบบพัฒนาเซลล์สมองเอยเสริมภูมิคุ้มกันเอยพวกแบบธาตุเหล็กแล้วก็มีซิงค์มีอะไรอย่างงี้
เออเออ อืม อืมแล้วถ้าบางคนบอกว่าเจม่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อย่าง เก้าเดือน
เก้าเดือนอ้าวทำไมไม่ให้กินนมแม่ไปก่อนอย่างอื่นไม่ต้องให้กินคนสมัยก่อนเนี่ยให้กินแต่นมแม่อย่างเดียว
ไม่ใช่ก็เก้าเดือนมันต้องกินอย่างอื่นแล้วค่ะ
อ้าวก็บางทีเขาก็บอกว่ากินนมแม่
ใครวะเก้าเดือนยังกินนมแม่อย่างเดียวใคร
กินนมแม่ถึงสามขวบยังมีเลย
ก็กินตอนนี้ก็ยังกินนมอยู่แต่ก็ต้องมีอย่างอื่นเข้าไปด้วยแต่แค่
ไม่ใช่มันจะโกรธกูทำไมล่ะก็แค่อธิบายให้เขาฟังไงบางคนเนี่ยคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงแบบนี้แล้วทีนี้สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ย
ฮะไม่มี
กินนมเนี่ยถึงสามขวบแต่กินก็มีกินอย่างอื่นด้วย
ก็แล้วแต่เอาจริงๆการเลี้ยงเด็กอะลูกใครลูกมันอยากจะเลี้ยงไงก็เรื่องของเธอเลย
อ้าวนี่กำลังจะบอกชาวเน็ตว่าเสือกเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ก็ถ้าเธอคิดว่าดีต่อลูกเธอมันก็คือลูกเธอไงก็ก็แล้วแต่ถูกปะล่ะอ้าวอย่างบางคนอาตีถึงดีบางคนไม่ตีอ่ะก็แล้วแต่ก็ลูกเธอก็ก็
อ่า อืม ถ้าสมมติเป็นเป็นลูกอยู่ตีไหม
ไม่ตีหรอกแต่โดนโดนทำโทษไปอยู่ในมุมไปอยู่ในมุม
ยังไง ซึ่งเชื่อป่ะ
เข้ามุมห้ามคุยกับใคร
เด็ก เด็กๆเนี่ยถ้ากูโดนกักบริเวณนะ <laughs> โอ้โห
โนชอเข้ามุมไม่ใช่เดินไปไหนก็ได้นั่งคิดทบทวนว่าตัวเองทำอะไรผิด
อ๋ออยู่เคยโดนเหรอ
ใช่โดนตลอดแล้วก็
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นไหมล่ะ ว่าจะมา
เห็นแล้วนางกลัวแล้ว อ่ะ
ไม่มีแล้ว
ซึ่งเมื่อกี้พี่เจบอกว่าคือบางคนถ้าอยากจะเพิ่มโปรตีนก็คือใส่แซลมอนลงไปได้คือในยุคสมัยนี้คือถ้าตามคุณหมอคุณหมอเขาบอกว่าก็ไม่อยากให้เด็กแบบ
ไม่ตีนะ
เนาะไม่ตีไม่อะไรแต่ตอนเด็กอ่ะคุณแม่งโดนตีเป็นลูกหมาเลยอ่ะยับเลย
เออก็คนสมัยก่อนอะเนาะก็ตีเออ
แต่เราก็สามารถเติบโตขึ้นมาแบบเป็นคนของสังคมได้ดีนะเพราะว่าไปไปมาๆนะสุดท้ายนะผมว่านะมันอยู่ที่ว่า Gemma ร้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สุดท้ายมันอยู่ที่ครอบครัวรู้ป่ะสถาบันครอบครัวโอเคตีตีแล้วบอกให้เขารู้ว่าทำไมต้องโดนแต่อันนี้เราก็พูดจากความรู้สึกที่เราเติบโตมาแบบนี้นะผมไม่ได้เป็นคุณหมอแล้วไม่ได้เป็นกูรูด้วยบางคนก็จะมีเหตุผลของเขา
เออเราก็ไม่รู้หรอก
คุณก็ไปหาข้อมูลเอาแล้วกันแต่พี่มี่ก็พูดถูกว่าลูกใครอ่ะลูกมันอ่ะ
ลูกใครเออ
เออคุณมีวิธีการเลี้ยง
เหมือนผัวใครผัวมันอะ
ถูก จริงเลยนะไอ้พวกประเภทเปรียบเทียบอ่ะไอ้พวกประเภทเปรียบเทียบดูผัวคนนั้นสิเขาทำอย่างงู้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
มึงไปจัดการผัวตัวเองเลย เออ
ไอ้เฮียมึงก็เลิกกับผัวคนนี้ไปเลยทั้งนั้นน่ะง่าย
แต่มันก็คือแบบเราก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้วถูกไหม่แต่ละคนอาจจะมีความเชื่อแต่ว่าบางทีเราก็ฟังไม่ใช่ไม่ฟังนะเพราะว่าแบบไอ้อย่างวันก่อนเจม่านั่งแบบท่านั่งอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์
ๆใช ใช่ ถ้านั่งเอาขาอย่างงี้
เอ่อคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบเออมันไม่ดีต่อนี้เราก็เปลี่ยนแล้วเพราะเราก็เข้าไปอ่านต่อนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีคนทักมาทักมาแล้วเราก็ไปแบบเออเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าเออว่าแบบมันจริงไม่จริงมันแล้วเราก็มาคิดเองอย่างแพรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดของเขาว่า
อ่า เราก็ฟัง อืม
อันนี้เหมาะกับลูกเพราะว่าลูกแต่ละคนนิสัยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม ไม่เหมือนกัน
มันก็ดูเอาว่าอะไรเหมาะกับลูกตัวเองอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้ไปหลบเจม่าก่อน
โอเคซึ่งตอนนี้เราต้องรอเตาอบใช่ไหมอุ่น
รอเตาอบแล้วก็เดี๋ยวนี้เข้าไปเสร็จ
อุ่นอยู่ เมนูเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราอุ่นเตาไว้แล้วใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
เจคิดว่าอบนานแค่ไหนสิบนาทีไหม ถามกูกลับ
ถามไปเสร็จปุ๊บแม่งถามกลับงั้นเดี๋ยวครับมึงว่าอบประมาณกี่นาที
มันไม่ได้บอกสักอันเลยอะที่ดู
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสถาบันครอบครัวคือถ้าอยู่กันแบบอบอุ่นมีเหตุมีผลไม่ได้ตีด้วยอารมณ์ไม่ได้ตีด้วยความเมาอ่ะคือทำร้ายร่างกายลูกอันเนี้ยไม่ใช่ถ้าคุณไม่พร้อมอ่ะแล้วเมื่อกี้พี่มี่ก็บอกว่าพ่อแม่ทุกคนน่ะหวังดีต่อลูกเสมอเราก็อยากมอบสิ่งดีๆให้เขาเสมอแต่เราต้องถามเขาด้วยนะว่าเขาต้องการหรือเปล่าอันนี้สำคัญมาก
อ้าวจะถามเจม่าเจม่าตอบยังไง
ไม่หมายถึงว่า
เจม่าต้องการไหม
การที่เราหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างให้เขาแล้วเราบอกเออทำงี้แล้วดีทำงี้แล้วดีแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้
แต่เราก็ไม่ได้จะอะไรแต่เราก็ไปสวอปเพื่อรู้ว่าเจม่าต้องไปในทางไหน
อ่ะแล้วไปน้องไปทางไหน
การสื่อสาร
ภาษานางภาษาด้านภาษาแล้วก็ดนตรี
อืม อืม
เออแบบเหมือนสวอปอะเสร็จปุ๊บไปส่งไปที่อเมริกาแล้วเดี๋ยวมันจะส่งผลกลับมา
อืม ใช่
แล้วออกมาหมดเลยว่าเออเราไม่ต้องเสียเวลาให้เขาแบบเออเราจะได้รู้เลยว่าเขาอะแม่งเก่งด้านไหน
ใช่ แล้วพ่อแม่ก็คือต้องมีวิธีพอเรารู้ว่าเขามี talent หรือ gift ทางไหนอ่ะคุณไม่ต้องยัดเยียดให้เขาคุณแค่สร้างสถานการณ์
อืม เออเหมือนแบบ
ให้เขาไปอยู่ในบรรยากาศแบบนี้โดยที่ไม่ใช่ผลักดันเอาไปเรียนสิเรียนดูลูกคนนู้นเขาเรียนอย่างเงี้ยไม่ใช่เออ
แล้วก็อะไรนะเขาจะทำงานได้ดีภายใต้ความกดดัน
เหมือนพี่
เหมือนพี่ซีเหมือนอังเคิล
เจมม่าจริงๆแล้วมันเกิดมาเพื่อเป็นลูกพี่
เจมมาบอกกูเจมมาบอกกูไม่เอา
คือความเป็นนักรบของ Gemma คือสามารถทำงานอยู่ภายใต้สภาวะความกดดันได้ แล้วก็ทำ multitask ได้
อย่างเช่นแบบการเป็นพิธีกรของพี่ซีเนี่ยมันแบบเหมือน
ทำหลาย ๆ อย่างอยู่ในหัว
เออ
เออ
พี่ซีจะทำออกมาได้ดี อย่างพี่มี่เนี่ยคือทำงานภายใต้ความกดดันไม่ได้ ถ้าใครมากดดันอะไรมากๆ
เร็วสิเร็ว
กูกรี๊ดกูกรี๊ดกูทำไม่ได้ Gemma เนี่ยจะจะรับความ
เร็ว ทำได้ความกดดันได้
กดดันได้อย่างพี่ซีอย่างเงี้ยแอนตี้ไม่ได้
เออ คือมันดูได้ตอนเนี้ยมันดูได้ลึกถึงว่าคุณน่ะมียีนหรือ ดี เอ็น เอ ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคแฝงอะอะไรได้บ้าง
เออ
อ่ะโอเค bone marrow นะครับ เอ้ย bone marrow ได้แล้ว
ก็พูดไม่เสร็จ
เชี่ยหอมมานี่
ก็คือยังพูดไม่เสร็จเลย
มานี่หอมมาก
กูยังอธิบายอยู่
อุ้ย โอ้ยเจ็บจมูก
เออ นั่นน่ะ คือเพื่อทำเพื่ออะไร
ก็เอา bone marrow เนี่ยมาเป็น เจ็บเจ็บเจ็บ
I'm sorry
โอเค
ชอบเอาจมูกมุดมุดในสิ่งที่ไม่ควรมุด
อุ้ยแต่ทำไมมันดูสุกไปจังเลยอะมันนี่
ยังไงมันก็เป็นคอลลาเจนอะตรงกลางอะมันไม่นิ่มอยู่เอ้ยมันไม่แข็งอยู่แล้ว
อ๋อ มันนิ่ม ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ต้องปรุงอะไรเลยถูกไหมเราไม่ต้องเราไม่ต้อง seasoning ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำซึ่งเมื่อก่อนนะเราจะแบบเฮ้ยกินทำไมอ่ะเฮ้ยมันดูแบบ มันดูรุนแรงไปหรือเปล่า
จะยิงไหม
แต่เธอลองไปดูในโซเชียลต่างๆนะมันจะขึ้นนะให้เด็กกินอันเนี้ย มันจะได้เรื่องธาตุเหล็กได้การเสริมสร้างเซลล์สมอง zinc วิตามิน
เออ
บี ต่างๆ วิตามิน เค อะไรพวกเนี้ย
อืมแต่เชื่อไหมโดยส่วนตัวนะ ไม่ชอบอ่ะมันแย่ๆเพราะมันถือว่ามันเป็นไขมันกระดูกถูกไหม
ก็เป็นเหมือน มันเป็นไขมันก็คือเหมือนอาตีออกมา มันจะออกมาเป็นเหมือนเราทำเนยอ่ะ
มันมันมันอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีกระทงกระเทียมหน่อยเพราะมันมีความเลี่ยนอยู่พอสมควรอ่ะอ่ะมาพี่มี่พอทีเนี้ยเนี่ยกระดูกอ่ะอะไรก็ได้นะเวลามันทำอาหารมันโคตรหอมเลย โอเคพี่มี่อ่ะ
แพ้เก่งสุดๆ เนี่ยเห็นป่ะมันโขดออกมาอย่างนี้
อ๋อ
อย่างเงี้ย แต่ว่าอยากจะ เอามันขึ้นมา เฮ้ยเก่งอ่ะ หล่อสุด
เอ๊ะไอ้ข้างๆนี่มันกินได้นะ
ๆ ยังไม่เอาไม่เอา
ไอ้เศษข้างๆมันกินได้นะ
แต่แต่เดี๋ยวจะเอาไอ้พวกเนี้ยเอามาให้หมดเลย
ไปไปมานะเหลืออยู่กระจึงเดียวเองว่ะ
ใช่
ตอนแรกคิดว่าจะเยอะมาก ซึ่งตัวคอลลาเจนพวกเนี้ย
วะ ใครเป็นคนคิดว่าจะต้องกิน
เอาไปทำผลิตภัณฑ์อะไรเยอะแยะเลยนะ
น้ำมันนะ
น้ำมันเนี่ยนะเอาให้หลานกินอย่างนี้เลยเหรอ
ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นไขมันดี good fat
อ่ะแย่แย่ชูชูชู
เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวปั่น
อันนี้มันคืออะไร
เนี่ยเมื่อกี้เป็น
นี่คือ bone marrow เหรอ
bone marrow อย่างเดียวเลย เมื่อกี้ต้องไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้มันแบบเซ็ตตัวขึ้นมาก่อน
อ่า
แล้วเมื่อกี้ดันไปแช่ช่อง freeze มันเลยแข็งเกินไปทีนี้พอมันแข็งเสร็จปุ๊บเราก็เลยออกมาแล้วรอให้มันละลายนิดนึง เมื่อกี้ก็นั่งบี้มันไปบี้มันมา แล้วเนี่ยมันก็จะตีขึ้นมา นี่คือไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืม อืม
ฉันก็ลองดูอะไรอย่างงี้
เนี่ยที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่มันเป็นมันๆน้ำมันซึ่งอันนี้มันเป็นไขมันดีนะ
เออ นี่คือ good fat อะไรทุกอย่างอยู่ในนี้
อืม อืม ซึ่งถ้าถ้าแบบอยากให้แข็งเร็วก็ใช้ช่องฟิตเพราะทุกครั้งอ่ะผมอาจจะเดินเข้าช่องฟิตก่อน
ไม่แต่ว่าฮะ
ภาพที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นที่เราเข้าเตาอบก็คือมี spinach ใช่ไหม
นี่
spinach กับอะไร กูพูดไปเถอะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
Spinach กับมันหวาน
กูกำลัง
มันหวาน
กำลังเล่นกับปอนอยู่
spinach กับมันหวานอ่ะเออ spinach กับมันหวานอ่ะพอเราออกมาจากเตาเสร็จปุ๊บเราก็รู้เลยว่าอันเนี้ยคือขี้ Gemma
เออจะมาเคี่ยวมาเป็นอย่างนั้นเลย
เออเป็นอย่างนั้นเลย
เอาเหรอเป๊ะเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เราก็ไปแช่ตู้เย็น
อาจจะไม่ได้เขียวเท่านั้น
เอออ่ะ
เปิดตัวพี่จะมาเลยไหม
ขอเปิดตัวขี้ Gemma หน่อย แล้วยังไงอันนี้คือไง
อันนี้ก็คือนี่ไงประมาณนี้มันต้องเซตอีกนิดนึง
มันเซ็ตยัง อ๋อจะอีกนิดนึงไปไปเข้าต่อเลย
เออนี่เป็นจานของ Gemma นะคะ
ผลไม้คืออะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะทำแก้วมังกรค่ะ ล่าสัตว์นะคะ
สุด
ตลกไหมอันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรที่ซื้อลูกแล้วเราต้องมาตัดเองเพราะว่าล่าสัตว์เนี่ยล่าสุด
พอแล้วเล่นหลายรอบแล้ว
ล่าสุดอะคือเราอะสั่งผลไม้ที่มันปอกมาแล้วอะแล้วเหมือน Gemma ท้องเสียคือเราไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือเปล่าเฮ้ยของหลาน
ทำไมอ่ะ
ว้าทำอะไรลูก
ไม่ใช่จะกิน
ของหลานคุณปู่อุตส่าห์ปอกให้ อ่ะสักสี่ชิ้นเอาอีกขี้เลย โอ้โหกำลังแบบเนาะ
เออ อันนี้ต่อ ไม่ใช่ว่าเขาชอบนะ
ไงดีไหม เนี่ยจะมาอันนี้เอามือไว้ตรงนู้นเอาออกไหม
แล้วออก
เอาออกหนึ่งอันเอา
ออกงาน
ว้า
ขอ
วอ่ะอร่อย
เก็ต
ทุกคน จะเอาถ้วยใส่
แง่
เย้
เย้
happy.